เศียรพระโพธิสัตว์ที่ถูกทำลายนี้ ถ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จะงดงามกันมากขนาดไหนนะ
เอ๊ะอยู่ไหนนะ นี่ไง หนังสือพิมพ์ปีพุทธศักราช 2505 เหตุโจรกรรมที่เขาทมรรัฐ ประวัติศาสตร์ ศิลปะยุคทวารวดี
เฮ้ย หนังสือพิมพ์เก่าตั้ง 61 ปี ที่ห้องสมุดของเรายังเก็บรักษาไว้อีกเหรอเนี่ย
บันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ถึงความทุจริตลักลอบเอาสมบัติของชาติไปเป็นสมบัติของตนเอง
แล้วเขาลักลอบเอาอะไรไปหรอ
ในหนังสือพิมพ์เขียนไว้ว่า มีการลักลอบตัดเศียรพระพุทธรูป ในเขตโบราณสถาน แล้วก็มีการดำเนินคดีผู้ก่อเหตุโจรกรรมในครั้งนั้นแล้วด้วย
แล้วสถานที่ที่พวกเราพูดถึงกันเนี่ย ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพใช่ไหม
ใช่ ก็ที่ได้รับการยกย่องขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกไง
โอ้โห
โอ้โห
คดีดังในอดีตขนาดนี้ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงงั้นเราไปอ่านต่อกันเลยไหม
เรื่องราวในเหตุการณ์ผ่านมาไม่นาน 60 ปี ถึงความไม่ดีของทุจริตชน
ตัดเศียรพระอันล้ำค่าแล้วนำมาเป็นของตน
เห็นว่ามีอิทธิพล
ที่แท้เป็นโจรโจรกรรม คนอะไรไร้ศีลธรรม วัฒนธรรมโดนย่ำยี จะเล่าเรื่องเมืองนี้ แต่ก่อนเดิมมีที่ภูมิหลัง ทวารวดีเมืองนี้ยัง ที่สถิตเทพเทวี
พุทธศาสตร์โรดเรืองสืบเนื่องเมืองเก่าไว้ที่
ปฏิมากรรมอันล้ำเลิศจึงบังเกิดมี สลักไว้ที่ธมรรัฐบรรพตมานาน
อันภูเขาสูงชันคืนพระจันทร์เดือนเพ็ญ
ยังมีโจรพวกหนึ่ง จิตใจต่ำตมลักลอบทำลาย พระพุทธศาสนา
เสียดายทรัพย์สินชาตินานา
มรดกชาติอันล้ำค่า
สืบต่อมาคือเราชาวสยามสมบัติแผ่นดินอิฐหินเขตคามบรรพชนสร้างนามเมืองทวารวดี ท่านคงหวังให้พวกเรามีสิ่งดี
ท่านคงหวังให้พวกเรามีสิ่งดี
ในยุคนี้มีแต่ทำลาย
ในยุคนี้มีแต่ทำลาย
เห็นเพียงของเก่าๆเอาไปขายศักดิ์ศรีชาติไทยอยู่ในมือคนพา
โกงชาติโกงกินจนแผ่นดินวอดวาย
ล
แล้วเขาจะเอาเศียรพระพุทธรูปไปทำอะไรกันนะ
ในข่าวบอกว่าชาวต่างชาติเป็นนักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลและมองเห็นโอกาสในการทำการทุจริต
คุณโจรแล้วคุณจะให้ผมเท่าไหร่
และอยู่จะเอาเท่าไหร่สำหรับ souvenir จากโทโรโปตี้ชิ้นนี้
ถ้าเอาไปขายที่ลาสเวกัสเนี่ยสัก 30% ของกำไรทั้งหมดก็ดีเหมือนกันนะ
ได้งั้นผมดิวแต่ ผมขอแบ่งจ่ายเป็น2รอบแล้วกันนะรอบแรกเมื่อคุณพาผมเข้าไปได้และรอบที่2เมื่อผมลำเลียงสินค้าสำเร็จ
ได้งั้นคืนนี้เลย
คงรายได้ดีเลยสินะ ว่าแต่คนไทยกันเองทำไมถึงทำแบบนี้
น่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะ
มีข้อสันนิษฐานว่ามีการติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วยน่ะ
เงินแค่นี้สามารถทำให้คนยอมทำการทุจริตได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ก็ยังมีคนไทยกลุ่มหนึ่งนะ ที่เขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ได้สมบัติชาติชิ้นนี้กลับมา
เป็นข่าวดังขึ้นมา ต้องรวบรวมความกล้า เพราะหัวขโมยเป็นคนไม่ธรรมดา แต่เราต้องกล้าและไม่เกรงกลัวใดๆ สมบัติชาติทรงคุณค่าโปรดจงรับรู้ ทุกๆคนครับผมทราบข่าวมาว่าเศียรพระพุทธรูปที่เขาธมรัตจะถูกลำเลียงมาเส้นทางหมู่บ้านใกล้ๆเชิงเขาผู้ก่อเหตุเป็นคนไทยและได้รับคำสั่งซื้อมาจากนักธุรกิจชาวต่างชาติทุกคนในหมู่บ้านโปรดแจ้งเบาะแสหากพบผู้ต้องสงสัยลำเลียงของออกจากช่องเขาโปรดให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ พวกเราต้องช่วยตรวจตรา ร่วมมือกันอย่าช้า เพราะพวกโจรกำลังมา อย่าเห็นแก่เงินตราใดๆ ความร่วมมือมีคุณค่า อย่าได้เสียรู้
ช่องเขาใกล้ต้นไทร เที่ยงคืนมีการลำเลียงครั้งใหญ่
ให้เรา จงพร้อมใจ เจ้าหน้าที่สองนายไปยังจุดเฝ้าระวังตรงจุดลำเลียงเศียรพระพุทธรูป ผู้ใหญ่บ้านนำกำลังชาวบ้านไปดักตรงปลายทางไม่ให้โจรนำของกลางออกมาได้ โจรเอ๋ยจงกลับใจความร่วมมือนั้นยิ่งใหญ่ พวกเราเป็นคนดีไม่ต้องกลัวใคร จับโจรร้ายด้วยความสามัคคีหยุดนะ เฮ้ย เฮ้ย ขณะนี้คนร้ายได้หายสาบสูญไปแล้วครับ ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้
ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับโถโลโปตีหรือทวารวดีอาณาจักรแห่งนี้ก็จะสามารถเล่าเรื่องราวของบรรพชนพวกเราได้เป็นอย่างดี
และนี่คือเหตุผลที่พวกเราต้องช่วยกันเฝ้าระวังและหวงแหนกันเอาไว้
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติศาสตร์จากพื้นที่แห่งนี้
สร้างความดีเพื่ออนาคตในวันข้างหน้า
ร่วมมือกันด้วยแรงศรัทธายังตั้งใจ
ไม่ประพฤติสิ่งไม่ชอบธรรม ไม่คดโกงไม่เบียดเบียนใคร เพื่อบ้านเมือง เพื่อคนไทย จากหนึ่งจากสิบเป็นร้อยขอเพียงซื่อตรงไม่หวั่นไหว ไม่ว่าชาติไหน ก็ไม่มีทางสู้ชาติเราให้ใจเราเป็นส่วนน้อยเรียงร้อยพลังจนเป็นล้านต่อต้านพวกคนที่โกงชาติและดึงให้บ้านเมืองลงต่ำหากล้านใจรวมเป็นหนึ่งแล้วความไทยของเรา จะคงมั่นขอเพียงแค่ร่วมทำดีต่อกันด้วยใจสะอาด
ขอเพียงแค่ร่วมทำดีต่อกัน
ด้วยใจสะอาด ด้วยใจสะอาด